อะไรอะแฮกเกอร์แล้วกัน ไปเอากุญแจกว่า อืมถนัดอยู่แล้วกูอ่ะเฮ้ยมีสเปอร์ด้วยเอ้ย spy skill มา
เอากดทำไมมันมีหมอ
อ้าว
น้อง
อ้าว พ่อมึงโอ้ยโอ้ยตีหัวดิอ้า
มันมีหมอ <coughs> สีส้มน่าจะเป็นวางเพลิงนะเห็นตามคนแล้วคนนี้
เออเอาขาวบ้างเลย ไอ้เหี้ย ผมก็สีขาว เพื่อน บอก สี ทำไมสีส้มบอกว่าสีขาว งง แล้วสีส้มเขาทำไมไม่กดทำเพื่ออะไรมีหมอเนี่ยไม่ได้ดูอะไรมีหมอ หาหมอแล้วก็ให้หมอมาชุบอะ กับเพื่อนสีส้มบอกไปสแกนเลยสีส้มไม่ได้สแกน
เออทุกคนครับผมเป็นแฮกเกอร์ครับ สี แต่ว่าที่สะพานนั้นแต่ว่าฉันไม่เห็นคนตายเลยแม้แต่ map มัน
ผมเห็นในข่าว
ทุกคน เออทำไมไม่รอหมอแล้วทำไมไม่เอาข่าวที่มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษออกก่อนน่ะ เอาเป็นข่าวที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษออกก่อนไหมอ่ะ ผมดูแบบ ผมว่าโหวตสีขาวด้านด้านขวามือกว่า สี่แล้วสี่ต่อแล้วทำไมสีอีกคนหนึ่งไม่โหวต แล้วทำไม ไม่ช่วยกันโหวตเลยวะ ทุกคนไม่ช่วยกันโหวตเลยวะ โหวตไปเลย อันนี้คิวกูยังไม่มาดิ แล้วว่าเราอีกดีกว่า
สีแดง สีแดงเราเจ็บสีแดง สีแดงแค่ตัวหน้าต่อตาเลยอ่ะ สีแดงที่ใส่หัวเนี่ยอะไรนะ
ทุกคนสีขาวมันเชิดหุ่นสีขาวมันเชิดผมให้มันไปฆ่าสีฟ้า ทุกคนสีขาวมันเชิดผมอ่ะสีขาวมันใส่หมวกมงกุฎอ่ะมันเชิดหุ่นนั้น ทุกคนคะสีขาวมันเป็นนักเชิดหุ่นมันเชิดผมไปฆ่าสีสีฟ้ามิ้น หลอกใช่
แล้วกูไปเชื่อตอนไหนไอ้สัตว์อยู่ใกล้มึงกูไม่ได้อยู่ใกล้
ไม่ใช่พวกเราพวกเราเป็น พวกเราพวกเราไม่ได้เป็น
ไอ้เหี้ยขนาดคู่เขายังบอกว่ามึงฆ่าต่อหน้าต่อตาเลย
ผมอยู่ ในห้องไฟอยู่เลย ผมอยู่ในห้องไฟ
แล้วกูไปเชื่อมึงตอนไหนไอ้เหี้ยโบยแม้กระทั่งวินาทีสุดท้าย ไอ้สัตว์
มัน
กูไปเชื่อมึงตอนไหน
จะพูดแบบนั้นดิเพื่อนจะพูดแบบนั้น ไม่เมื่อเมื่อกี้สีอะไรผ้าแล้วสีฟ้าแดงเหรอ แดงที่ใส่หมวกอะไรอ่ะ ใส่หมวกกูกล้าคุมเหรอ ถูกไหมเพื่อน แล้วที่ตา กากาบาดเหรอ ถูกไหมเพื่อน ถ้าถูกบอกนะ
อยู่พวกผมทำ quest อยู่นะ
ผมเพื่อน
เออได้ได้เอาเลย
เอา
คือว่าตอนที่ไฟดับอ่ะสีขาวยืนอยู่หน้าห้องไฟเขาไม่ซ่อมไฟเลยเขาทำอะไรไม่รู้ตามมึงพูดเลยเพื่อน ปิดไมค์แล้ว
เขาไม่ซ่อมไฟ เขาไม่ซ่อมไฟก็เป็นทีม
เขาไม่ซ่อมไฟเพราะว่าเขาเป็น impostor เลย สีขาวเขาไม่ซ่อมไฟเขาเป็น impostor เลย ฉันว่าลองโหวตสีขาวใส่หมวกมงกุฎกว่ามันไม่ซ่อมไฟแสดงว่ามันเป็น impostor เลย
เดินตัวแรก
สีขาวโหวตผมสองคน ที่ไหนก็ไปไปชิวชิว ตัวหนึ่งน่าว่า spy อ่ะ
ตัวหนึ่งน่าจะเป็น spy อ่ะ อ่ะจบแล้วอ่ะสีขาวจบแล้วนะ โหวตสีขาวเลยอีกตัวหนึ่งน่าว่าจะเป็น spy อ่ะ มันแปลงร่าง มันก็แปลงร่างเป็นตัวอื่นเหมือนกันน่ะ ฉันว่าเราโหวตสีขาวกว่าไอ้ตัวนั้นมันน่าว่าจะเป็น spy อ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ no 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 เพื่อนผมอะเพื่อนผมบอกว่า เราไม่ใช่แดง เพื่อนผมบอกว่าแดงเขาโกหกว่าเขาเป็น ว่าเขา ไม่ได้เป็นเขา แดงเขาโกหกเพื่อนผมบอกแบบนี้เพื่อนผมบอกตามตรงเลย
เฮ้ยสีขาวสีขาวไหม
อ้าวไม่ใช่สีขาวสีขาวก็สีแดงก็สีแดง
เออใช่ เอ้ยแต่ผมว่าเอาอย่างนี้เถอะสีขาวใส่ก็สีสีส้มลองมากเออสีส้มมันแบบ รู้ละเออแค่นี้ อยู่รอดค่ะ ฉันอยู่รอดค่ะ
อ๋อเนี่ยเปิดมาได้
ทุกคนผมจะบอกอะไรให้ สีแดงอีกใส่แว่นนั้นมันเป็น นักวางกับดักอ่ะ ส่วนอีกคน ทีมผมมันเป็นแฮกเกอร์ส่วนผมเป็นแฮกเกอร์ ส่วนผมเป็นแฮกเกอร์ครับ อีกสีแดงอีกคนหนึ่งนะว่าจะเป็นนักวางกับดัก เออ ก็มีแฮกเกอร์สองคนได้แล้วมันจะไม่มีไม่ได้แล้วมันมี spy เออ ก็ชนะแล้วไงชนะแล้วอ่ะไงชนะแล้วเออ ไปไปไหนก็ไปจะปิดคลิปแล้ว ไปไหนก็ไปจะปิดคลิปแล้ว บ๊ายบาย ไปไหนก็ไปจะปิดคลิปแล้ว แต่ดี